สวัสดีครับ มาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมนะครับ มาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถนะครับ วันนี้นะครับบอยชาโคจะพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เป็นกระบะแคบยกสูงขายดีนะครับ แล้วก็ราคาถูกสุดในท้องตลาดที่สำคัญนะครับบอยจัดโปรดาวน์น้อยด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับบอยรบกวนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ช่องบอยชาโคด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ไม่พลาดรถสวยๆแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับก่อนอื่นนะครับจะไปชมกันนะครับบอยจะแจ้งก่อนว่าบอยมีการในเรื่องของจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับส่งรถถึงบ้านนี่ฟรีด้วย แล้วก็ในเรื่องของการทำธุรกรรมการเงินนะครับโอนเข้าบริษัทไม่ว่าจะเป็นเงินจองเงินดาวน์ครับโอนเข้าบริษัททุกกรณีปลอดภัยแล้วก็ได้รถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ด้านข้างนี้เลยครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวเช่นเดิมอ่า Ranger นะครับ Ford XL+ Sport รุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสน หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเครื่องยนต์ของเขาจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะมาดูกันโปรที่บอยจัดดาวน้อยนะครับเริ่มต้นในในเรื่องของกระจังหน้าก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบตัวหนังสือฟอนต์ F O R D นะครับก็ฟอนต์ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกแจงเลือกได้นะว่าจะเป็นสีอะไรนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำนะครับตัดขอบขาวก็ดำแดงตัดกันดีนะครับพร้อมกับไฟสิวด้านบนตัวนี้นะครับสามจุดนี้ก็มีให้นะครับเพิ่มเติมของตัวกระจังมาในเรื่องของตัวหนังสืออะคริลิกที่มีคำว่า Ranger นะครับด้านบนนี้เลยสีขาวนะครับลูกค้าก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาสีขาวสีดำหรือสีแดงนะครับพิเศษอีกอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของกันชนหน้านะครับลูกค้าอยากได้เดิมๆนะครับแต่อยากได้มีความมีมิติแล้วก็ดุมากขึ้นบอยก็เลยได้จัดทำในเรื่องของทำสีตัวกันชนหน้าให้ให้เป็นสีดำลักษณะนี้นะครับผม ถัดมาอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับอันนี้บอยได้ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าไปนะครับก็จะได้ใช้งานแบบครบๆกันไปเลยนะครับในยามกลางค่ำกลางคืนนะครับถัดมาที่เห็นชัดเด่นแล้วก็เป็นไฮไลท์ของคันนี้ก็ในเรื่องของไฟหน้าที่เป็นไฟหน้ามัสแตงนะครับก็จะมีครีบสามครีบนะครับพร้อมกับไฟวิ่งให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับดวงตาไฟหรี่ด้านในตัวนี้ก็เลือกสีได้เช่นเดิมจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้หรือว่าสีแดงหรือว่าสีขาวก็แจ้งมานะครับส่วนโคมในรอบนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นกลมลักษณะนี้หรือเป็นเหลี่ยมนะครับผม แล้วบอยก็ได้ครอบในเรื่องของครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับที่เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของดวงตาให้มันดูคมและเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองสวยเลยนะครับ มาที่ด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของตัว สกรูปฟริตโซสกู๊ปฟิตนะครับสกู๊ปแรดตัวนี้นะครับลูกค้าเห็นเป็นแรดสีขาวนี้บางคลิปก็จะมีเป็นม้าเป็นกระทิงแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับว่าอยากจะได้เป็นแรดหรือเป็นม้าก็แจ้งบอยมานะครับสีก็เช่นเดียวกันจะเป็นตัวสัตว์สีขาวกับตัวรถแบบนี้หรืออยากอยากได้เป็นสีอะไรก็แจ้งมาบอยสามารถทำสีให้ลูกค้าได้นะครับ ก็ดูใหญ่ดูเต็มดีครับ ถัดมาที่ด้านข้างบ้างนะครับที่ขาดไม่ได้ก็ในเรื่องของคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะครับคันนี้เลือกแบบคิ้วล้อแบบมีหมุดด้วยนะครับหมุดตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเราแปะด้วยกาว สาม เอ็ม นะครับอันที่ยึดเจาะกับตัวรถจริงๆก็คือยึดเจาะจากด้านล่างบางคนเดิมเขานะตัวนี้วิ่งแล้วก็ไม่มีหลุดแน่นอนครับแน่นหนานะครับผม แล้วก็ด้านบนจะเก็บด้วย แปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับ ถัดมาที่ที่ด้านล่างกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นแม็กก้านนะครับ Extreme นะครับตัวนี้จะเป็นขนาดขอบ สิบแปด นิ้วขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด รัดกับยาง Monster เอ ที วัน นะครับ เอ ที วัน เอ ที ทู เอ ที ทรี ก็จะต่างกันที่ในเรื่องของดอกยางพอ เอ ที วัน เนี่ยก็ดอกยางเขาค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็ใหญ่นะครับก็ต้องแลกนิดนึงตัว เอ ที วัน เสียงอาจจะดังนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ดังมากมายนะครับรับรอง ลุยได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะครับ ด้านข้างที่เห็นอีกก็อย่างหนึ่งก็ในเรื่องของสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ที่บอยมีให้เลือกกว่า สี่สิบ ลายหรือลูกค้านะครับสามารถเลือกเป็นชื่อหรือนามสกุลลูกค้าก็ได้นะครับบอยมีทีมงานตัดและออกแบบแปะอย่างมืออาชีพด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของด้านข้างในเรื่องของเบ้ากันรอยนะครับตัวนี้ก็เป็นเบ้ากันรอยนะช่วยปกป้องในเรื่องของการล้วงการเปิดอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ชอบเป็นรอยก่อนอันนี้บอยก็ครอบให้นะครับ ขยับมาที่ด้านบนกันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของ คิ้วกันสาดนะฮะบอยมีให้ทั้งหมดสี่ชิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งนะครับเบาะแคปบอยมีให้ครบทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะครับ ด้านบนที่เห็นเป็นโดดเด่นตัวนี้นะครับก็เรียกว่าราวหลังคานะหลายท่านถามว่าเจาะกับตัวรถไหมอันนี้ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับอันนี้เราแปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับไม่แนะนำให้ไปรัดของนะครับหรือโหนนะโอกาสหลุดมันจะมีนะครับผม ถัดมาเรื่อยๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของที่ครอบฝาถังน้ำมันให้นะครับสเปคเชื้อเพลิงของเขาของ Ford ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของดีเซลนะสามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ นะครับลูกลูกค้าสามารถเลือกได้นะแต่ขอให้เป็นดีเซลก็พอนะครับส่วนสเปคบรรทุกของเขาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ตันนะหรือตันห้าก็ยังโอเคนะก็ยังบรรทุกได้นะครับผมคือคันนี้ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าที่มารีวิวอาจจะชุดแต่งลูกค้าบอกเอ้ยมันไม่เต็มเลยแต่อันนี้ใช้โปรดาวน้อยนะครับได้ไฟหน้ามัสแตงด้วยนะ ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของ ครอบนะครับครอบไฟท้ายให้นะครับแล้วก็ ด้านหลังอีกทีนึงก็เป็นในเรื่องของครอบฝาท้ายแบบมีดาบก็คือครบๆเลย ส่วนกันชนตัวนี้นะครับเป็นกันชนเดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็มีให้เวลาเราเหยียบขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถยกสูงเนาะก็ต้องมีกันชนท้ายมาให้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบอยจะให้ พาไปดูแล้วกันนะครับว่าด้านในนะครับบอยได้ทำอะไรไปบ้างนะครับคันนี้บอยได้มีการเปลี่ยนเบาะหนังไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่า จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังลักษณะไหนนะครับครับ อันนี้บอยจะพามาดูด้านในอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่บอยได้มีการเปลี่ยนแปลงให้กับลูกค้าไปนะครับ ก็ในเรื่องของตัวเบาะหนังนะครับ เบาะหนังตัวนี้นะครับ จริง ๆ แล้วมันจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะ อันนี้ลูกค้าอยากได้ในเรื่องของเบาะหนัง ข้อดีของเบาะหนังก็ในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ ก็เช็ดถูง่ายนะครับ อันนี้เราได้เดินด้ายสีแดงนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเลือกได้นะว่าจะเอาสีแดงแบบนี้ สีดำหรือว่าเป็นสีเทาหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผม โอเคนะลูกนี้คันนี้นะครับก็แต่งครบๆกันเลยนะครับใช้โปรดาวต่ำด้วย โอเคไหมครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเป็นกระบะแคปแบบใช้งานแล้วแต่งครบๆอันนี้ดาวน้อยนะโปรนี้ดาวน้อยไม่ถึง สามหมื่น บาทก็ก็ออกได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับบอยได้นะ บอยชาโคนี้นะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะครับเดี๋ยวจะแปะ ไอ ดี ไลน์มาให้หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับเบอร์บอยชาโคนะหรือว่าจะติดต่อสองช่องทางจะได้เข้าใจตรงกันนะวันนี้เดี๋ยวบอยต้องขอตัวจบคลิปไปก่อนละเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ